ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมผ่านทางช่องทาง YTS โยธินการช่างนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับผม วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมารับชม มือคีบนะครับ มือคีบติด มือคีบที่ใช้ร่วมกับบุ้งกีนะครับผมตัวนี้ก็จะเอามาติดใส่กับ ยันมา5ตันนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นยันมาตัวใหม่เนาะของ 5 ตัน ครับ ตัวนี้ก็ได้มาถอดแขนไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ใช้ เวลาในการทำอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็เอากลับมาใส่ให้ ตอนนี้ก็จะเอากลับมาใส่ให้ลูกค้านะครับ รถก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มาทำการถอดแขนนะครับ เพื่อเอาไปทำการ สร้างชิ้นงานนะครับ เป็นมือคีบตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ มือคีบติดบุ้งกีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เข้ามาเกือบถึงแมคโครแล้วนะครับ อยู่ห่างกันแค่ 20 กว่าเมตรเท่านั้นเอง <laughs> แต่ว่ารถก็มาติดหล่มก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอพี่เจ้าของรถนะครับ มาเดี๋ยวเขาจะเอา รถดำคันนี้นะครับ มาดึงออกจากหล่มนะครับ ไหนๆก็รถติดหล่มแล้วก็ถือโอกาสรีวิวไปด้วยเลยนะครับ รีวิวมือคีบบุ้งกีไปด้วยเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในระหว่างที่รอพี่เขามาเนาะ แต่ผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มือคีบติดบุ้งกีสำหรับรถ 5 ตันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ก็เราก็มีทุกรุ่นนะครับ มีทั้ง ไม่ว่าจะเป็นรถ 3 ตัน 5 ตัน รถ 1.6 ตันก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก รถใหญ่นะครับ พวก6 ตัน 7 ตัน รถ 8 ตัน 12 ตัน 20 ตันก็มีหมดนะครับ ก็คือสามารถสั่งทำได้ก็ทำให้ได้หมดเลยนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ มาพร้อมกับชุดกระบอกไฮดรอลิกนะครับผม ตัวนี้ ก็สำหรับรถ 5 ตันก็เป็นเหล็กหนา 19 มิลกันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง งอเรื่องเบี้ยวนะครับ ตัวนี้เรามีรับประกัน 1 ปีเต็มเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับผม ก็คือถ้ามันมีปัญหาในระหว่าง 1 ปีก็สามารถเคลมได้ฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร หรือว่าค่าแรงนะครับผม ประมาณนั้นครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ จะให้ดูว่า มันมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบอะไรยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฟันหยักนะครับ เอาไว้ เวลาที่เราคาบวัสดุนะครับ มันจะ ทำให้วัสดุไม่เลื่อนออกนะครับ มันจะคาบให้แน่นได้ยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวสลักตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ใช่ หมายถึงว่าในบูชพวกนี้นะครับ ก็จะมีบูชข้างในหมดนะครับ ก็คือในเวลาที่เราใช้งานเป็นนานๆมันสึกหรอ เราก็สามารถอัดบูชตัวเดิมออก แล้วก็อัดบูชตัวใหม่เข้า แล้วก็เปลี่ยนสลัก แล้วก็ใช้งานมันก็จะแน่น แน่นแน่นปกติเหมือนใหม่เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีรูอัดจระบีทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ ในตัวนี้จะเป็นจระบี สำหรับสลักนะครับไว้หล่อลื่นบูชข้างในนะครับแต่ว่าในส่วนของบูชมือคีบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีหัวอัดจระบีแยกต่างหากสองข้างนะครับจะเป็นตัวนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นเนาะ โอ้ติดลม ครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ก่อน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าบางคนอาจจะสงสัยว่ารูนี้มีไว้ทำไมนะครับ คำตอบก็คือ น็อตตัวเนี้ยเวลาน็อตตัว ยึดปลายกระบอกนะครับเวลาที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะชนตัวนี้นะครับมันจะถอดไม่ได้ก็เลยต้อง เจาะรูแล้วก็อัดบูทแล้วก็เชื่อมให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับรูน็อตมันรูตัวที่ถอด มันจะตรงกับหัวน็อตนะครับเวลาถอดก็สามารถดึงน็อตออกมาตรงนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่แบบว่าใช้งานเป็นนานๆแล้ว น็อตมันสึกหรอนะครับผม ตัวนี้ก็ต่อกับ ลายแยกของ สามารถต่อกับลายแยกของรถแมคโครได้เลยนะครับตัวนี้ก็ต่อเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเราประกอบก็เหลือแค่ใส่ สายเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่บูท ของอาร์มแล้วก็ สลักปลายกระบอกของอาร์มนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ สายก็ เข้าสองข้างของกระบอกนะครับเข้าด้านซ้ายกับด้านขวา ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็อัดจระบีเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ก็ มีน็อตยึดสลัก2ตัวเนาะตัวหนึ่งจะอยู่ข้างใน ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็จะล็อกตัวปากคีบอยู่ด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลักใหม่นะครับผมก็คือมันจะยาวขึ้นกว่าสลักเดิมนะครับเพราะว่าสลักเดิมมันสั้นมันใช้ไม่ได้นะครับสลักเดิมก็ คืนลูกค้าไปนะครับ สลักเดิมก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นสลักเดิมของยันมานะครับยันมา55เนาะไม่ใช่ยันมา5ตันเนาะครับ ก็ประมาณนี้เป็นสลักจระบีขนาด45มิลปกตินะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ใหม่หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เหล็กเป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ใช้ยาวๆกันไปเลยนะครับ1ปีเต็มนะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง การรับประกันนะครับการรับประกันก็คือ ฟรีทุกอย่างใน1ปีเต็มนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อะไรหรือว่าค่าแรงนะครับผม ถ้าเป็น ลูกค้าที่อยู่ทางไกลนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้มาเนาะในเวลา service เราก็อาจจะส่งอะไหล่ให้นะครับฟรี1ปีเต็ม แต่ว่าลูกค้าที่อยู่ไม่ไกลมากนักก็สามารถวิ่ง service ได้เลยนะครับ เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมไม่เอาตัวมือคีบมาติดให้ลูกค้าที่บ้านเลยถอดแขนไปทำไมนะครับ เหตุผลก็คือตรงนี้ครับ เหตุผลที่ต้องถอดแขนไป นี่นะครับผมตัวหัวยึดกระบอกตรงนี้ครับด้านท้ายกระบอกก็คือมันต้องเชื่อมนะครับ ต้องเชื่อมติดกับอาร์ม เนี่ยครับ มันต้องเชื่อมหูติดกับอาร์มนะครับ ถ้าอย่างนั้นมันไม่มีที่ยึดนะครับ ก็คือตรงนี้ ยังไงก็ต้องเชื่อมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว รอ ลูกค้ามาก่อนนะครับ ให้เขามาดึงรถออกจากตรงนี้ให้ก่อน รถติดหล่มอยู่เนาะ เดี๋ยว ตอนที่ผมติดตั้ง ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ว่าติดตั้งยังไง แล้วก็ตอนลองรถนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูครับ โอเคครับ รอสักครู่ครับผม ครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมกำลังจะเทสรถนะครับตอนนี้ อันดับแรกเดี๋ยวไล่น้ำมันเข้าระบบก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำมันในกระบอกนะครับ เดี๋ยวไล่น้ำมันเข้าระบบก่อนนะครับ ครับบัดนี้ลองมือคีบเลยพี่
มันเขาได้สุดบ่
เอาเขาให้มันสุดเลยครับผม
มันบ่ตีกระบอกมันบ่
บอครับบอ มันมีระยะพอดีของมันอยู่ครับก็คือมันสิบ่เข้าเกินนี่นะครับ เอาครับลองเบิ้งลองใส่งานร่วมกับบุ้งกีเบิ้งครับบัดนี้ โอเคครับ อ๋อ วันนี้งุ้มบุ้งกีเข้ามาครับ โอเคครับผม
ที่นี่ถ้าเฮางอบุ้งกีมันสิไปดันอันนั้นได้บ่
ดันตัวได้พี่
ดันตัวมือเฮาให้มันเข้ามามันมีผลบ่ครับ
บอครับบ่มีผลก็คือ พยายามอย่าไปกดมันหลายก็คือมันเข้ามามันติดกันแล้วมันได้
ก็พอ
กระเพาะครับพยายามบ่พี่อย่าไปดัดมันหลายอะนะครับ เพราะว่าพี่อย่าลืมว่ากระบอกของบุ้งกีมันใหญ่กว่ากระบอกอันนี้เด้ ครับ ลองเบิ่งครับลองใส่งานเบิ่ง โอเคครับ เอาเข้าสุดเลยพี่ ครับ สุดแล้วครับตอนนี้ ครับ ครับสุดแล้วครับตอนนี้สุดแล้ว พี่สุดแล้วพี่ต้องงุ้มบุ้งกีลงมาหามันยามใส่งานนะครับ โอเคครับ